สวัสดีค่ะ วันนี้จอมกลับมาที่ตึกใบหยกอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จอมจะมาเก็บห้องอาหารนะคะ ที่ชั้น เจ็ดสิบแปด ค่ะ ก็จะเป็นห้องอาหารที่เป็น grill นะคะ แล้วก็ซีฟู้ดค่ะ ก็จะเป็น International Buffet นะคะ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปค่ะ
สำหรับห้องอาหารอื่นๆนะคะ เพื่อนๆสามารถดูรีวิวจากคลิปเก่าที่จำเคยทำไว้เลยค่ะ ก็จะมีใบหยกชั้น เจ็ดสิบเก้า นะคะ แล้วก็ใบหยกชั้น แปดสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้จำมาเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ จะเป็นการรีวิวฉบับลูกค้าธรรมดาธรรมดาสไตล์ no sponsor ค่ะ
การจองที่ใบหยกเนี่ยเราจะจองมาล่วงหน้านะคะ แต่ถึงแม้เราจองมาล่วงหน้าเนี่ยพอมาถึงที่ตัวใบหยกแล้วเนี่ยเราจะต้องไปที่ชั้น สิบเก้า นะคะ เพื่อไปรับตั๋วที่เราจะนำไปใช้รับประทานอาหารค่ะ รวมไปถึงก็เดี๋ยวเราจะได้เป็นตั๋วที่ขึ้นไปชมวิวด้วยนะคะ นี่และตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ชั้น สิบเก้า ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีทางชี้ไปเคาน์เตอร์ค่ะ
สำหรับการมารับประทานอาหารที่ห้องอาหารใบหยกนะคะ เราจะต้องมีการจองมาล่วงหน้าค่ะ โดยสามารถจองโดยตรงนะคะ ผ่านทางใบหยกเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตามที่จอมโชว์นี้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะจองผ่านแอปพลิเคชัน ให้บริการการจองอาหารต่างๆได้นะคะ ซึ่งอย่างวันนี้จอมก็จองมาผ่านทาง Hungry Hub Application ค่ะสำหรับห้องอาหารที่จอมจองมาในวันนี้นะคะ ชื่อว่า Grilled Steak and Seafood Buffet ค่ะ โดยเป็นห้องอาหารตั้งอยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะของตึกใบหยกค่ะ โดยในวันนี้นะคะ จอมก็จองมาในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านค่ะ
นี่และตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ ถ้าถึงแม้ว่าเราจะมีการ booking จองมาล่วงหน้า แล้วก็จ่ายเงินมาแล้วนะคะ แต่ว่าพอมาถึงที่มาร้านเนี่ยค่ะ เราต้องมารับตั๋วตรงนี้ก่อน ซึ่งตั๋วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สำหรับการไปที่ห้องอาหารค่ะ และยังสามารถใช้ตั๋วตัวนี้นะคะ ขึ้นไปชมวิวที่ชั้นดาดฟ้าด้านบนได้ค่ะ
ห้องอาหารอยู่ที่ชั้นนะคะ คุณลูกค้าไปนะคะ
โอเคค่ะ
ด้านในเลยค่ะ
สำหรับห้องอาหารวันนี้ที่เรามาทานอยู่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ ซึ่งเราจะต่อลิฟต์มาที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็จะเดินบันไดขึ้นไปชั้นบนค่ะ
สำหรับบรรยากาศของห้องอาหารที่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ เขาจะจัดเป็นแนวสตรีทฟู้ดค่ะ อารมณ์เหมือนมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่กรุงเทพนะคะ ก็จะแบ่งเป็นมีถนนข้าวสารนะคะ มีถนนจตุจักรนะคะ มีรถตุ๊กๆนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอสถานที่ในกรุงเทพมากมายเลยค่ะ มาแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของเยาวราชนะคะ ซึ่งจอมก็จะได้ที่นั่งแถวโซนเยาวราชค่ะ เป็นที่นั่งติดริมกระจกนะคะ นี่ค่ะ แล้วป้อมพระสุเมรุเขาก็ยกมาไว้อยู่ในห้องอาหารนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจอมก็ได้ไปถ่ายรูปกับตัวป้อมพระสุเมรุด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพนะคะ จอมได้ลองวาดสรุปผังของ station อาหารมาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ โดยที่ห้องอาหารนะคะ เขาจะจัดอาหารนะคะ ไว้เป็น station อยู่ตรงกลางของห้องนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม โดยที่ที่นั่งของเราอะค่ะ จะอยู่รายล้อมด้านริมกระจกนะคะ รอบๆของอาหารอีกทีนึงค่ะ โดยเขาจะจัดอาหารนะคะไว้ตามโซนของถนนค่ะ โซนแรกนะคะจะเป็นโซนของถนนจตุจักรนะคะ แล้วก็โซนที่สองนะคะก็จะเป็นโซนของถนนเยาวราชค่ะ แล้วโซนสุดท้ายจะเป็นโซนของถนนข้าวสารค่ะ งั้นตอนนี้นะคะ เราตามเข้าไปดูบรรยากาศจริงๆในห้องอาหารกันเลยค่ะ สำหรับรายอาหารนะคะ เรามาเริ่มกันที่ถนนจตุจักรหนึ่งกันค่ะ โดยถนนนี้นะคะก็จะมี station แรกเลยค่ะ เป็น soft roll แล้วก็ hard roll นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น station ของของทอดค่ะ ก็จะมีทั้งเฟรนช์ฟรายนะคะ มีไก่จ้อค่ะ แล้วก็มีเปาะเปี๊ยะทอดด้วยค่ะ ติดกับของทอดนะคะ ก็เอาใจใส่รักสุขภาพเลยค่ะ จะเป็นสลัดบาร์ค่ะ ซึ่งเขาก็มีน้ำสลัดหลายชนิดเลยนะคะ รวมถึงผักชนิดต่างๆ ให้เราได้เลือกเลยค่ะ ทั้งสลัดผักแล้วก็สลัดผลไม้นะคะ ติดกับสลัดบาร์จะเป็นซุปนะคะ โดยซุปตัวแรกที่เขามีนะคะ จะเป็นซุปใสไก่ค่ะ แล้วก็ข้างๆกันนะคะ จะเป็นซุปรังนกค่ะ ติดกันนะคะ จะเป็นไข่ตุ๋นทะเลเดือด แล้วก็ต้มยำทะเลนะคะ แล้วก็ข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นยำหอยนางรมค่ะ โดยเขาจะมีเครื่องยำไว้ให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็มาถึง station ที่เป็นที่ยอดนิยมเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ station ที่เป็นสเต็กค่ะ
สำหรับสเต็กนะคะ จะมีสเต็กหมูคุโรบุตะ สเต็กปลาแซลมอน สเต็กลิ้นวัว สเต็กเนื้อวากิว เอาเป็นสเต็กแซลมอนค่ะ
ค่ะแซลมอนที่หนึ่งจ้า
โอ้ชิ้นเบ้อเริ่มเลย นี่ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้ามาที่โซนของถนนเยาวราชค่ะ ที่ station นี้นะคะก็จะเป็นผักสามสีค่ะ ก็จะเป็นผักที่เราไว้ทานกับสเต็กนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีบรอกโคลีกราแตงให้ด้วยค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย เขายังมีในส่วนของซอสไวน์ขาวนะคะ แล้วก็ซอสไวน์แดงนะคะ เตรียมไว้ให้เราเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
สำหรับสเต็กนะคะ พอเราได้มาเนี่ยเราสามารถมาเลือกซอสด้านนี้ได้นะคะ ซึ่งซอสจะมีทั้งซอสไวน์แดงแล้วก็ซอสไวน์ขาวค่ะ
ติดกับสเต็กนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ station ที่เป็นซีฟู้ดเผาค่ะ โดยเขาก็จะมีให้เรานะคะ ตั้งแต่กุ้งขาวนะคะ หอยแมลงภู่ชิลีค่ะ ปลาหมึกนะคะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำค่ะ นี่แล้วเขาก็เผากันเต็มๆเตาตรงนี้เลยนะคะ เห็นแล้วน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เราเดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอในส่วนของรถเข็นที่เป็นพิซซ่าค่ะ โดยพิซซ่านะคะ เขาก็จะมีเอ่อพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดค่ะ ถัดจากพิซซ่านะคะ ก็จะเป็นปลาทอดน้ำยำมะม่วงค่ะ โดยเขาจะนำปลาไปทอดจนกรอบเลยนะคะ แล้วก็นำมาราดกับตัวน้ำยำค่ะ น่ารับประทานมากๆเลยเดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะเจอเป็นรถเข็นที่เป็นชาบูค่ะ
นี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่รถเข็นที่เป็นชาบูนะคะ ชาบูเขาก็มีชาบูน้ำตกหมูคุโรบุตะ แล้วก็ชาบูน้ำตกเนื้อวากิวค่ะ ก็ได้ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะสำหรับจอมวันนี้ขอเป็นตัวชาบูน้ำตกเนื้อวากิวค่ะอ่าได้แล้วเร็วมาก นี่ค่ะได้แล้ว
ต่อมานะคะก็จะเป็น station ที่เป็นซีฟู้ดถังค่ะ เขาก็จะมีเป็นรวมมิตรซีฟู้ดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู หรือปลาหมึกนะคะ นำไปผัดกับซอสนะคะ จนมีกลิ่นหอมเลยค่ะ และเขาก็จะมีใส่เป็นข้าวโพดลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหวานขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีข้าวผัดซีฟู้ดค่ะ เราสามารถตักได้เลยในถาดนะคะ แล้วก็ข้างๆกันค่ะ จะมีเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ สำหรับสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ให้เราสามารถสั่งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ นี่ซีฟู้ดเขายังไม่หมดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยหรือปลาหมึกนะคะ เขาก็มาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ผัดมาร้อนๆนะคะ นี่แล้วตอนนี้เราก็มาถึงถนนโซนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือที่ถนนข้าวสารค่ะ สำหรับที่ถนนข้าวสารนะคะ เราก็เปิดมาที่ station ผัดไทยกุ้งแม่น้ำเลยค่ะ เป็น station ที่หลายๆท่านชื่นชอบเลยนะคะ นี่ แล้วก็สำหรับโรตีก็มีนะคะ เขาก็จะทอดกันสดๆตรงนี้เลยค่ะ ติดๆกับโรตีนะคะ จะเป็นเคบับค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย เดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ โดยเขาจะแช่อยู่ในตู้ที่เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากเลยคือนอกจากพริกเกลือนะคะ เขาก็ยังมีน้ำปลาหวานให้ด้วยค่ะ ในส่วนของขนมหวานนะคะ เขาก็จะมีข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนค่ะ ข้างๆกันนะคะ จะเป็นไอศกรีมค่ะ โดยเขาจะมีเป็นไอศกรีมกะทินะคะ ที่มีหน้าท็อปปิ้งต่างๆนะคะ แล้วก็ไอศกรีมที่เป็นไอศกรีมวานิลาสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ติดกันนะคะ จะเป็นขนมน้ำแข็งใสค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีขนมไทยหน้าต่างๆค่ะ ขนมชั้น ขนมตะโก้ วุ้นนะคะ ก็จะมีเป็นพวกขนมเค้กฝรั่งหน้าต่างๆค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นขนมแพนเค้กค่ะ โดยเขาจะมีทั้งในส่วนของแพนเค้กชาไทยไข่มุกนะคะ แล้วก็แพนเค้กที่เป็นแพนเค้กคลาสสิกค่ะ เราเดินต่อกันไปอีกนิดนึงจนถึงหัวมุมนะคะ ก็จะถึง station ที่เป็นที่ชื่นชอบของหลายคนเลยค่ะ จะเป็นส่วนของ station อาหารญี่ปุ่นนะคะ โดยเขาก็จะมีนะคะเป็นซาซิมิค่ะ ก็จะเป็นตัวปลาแซลมอนนะคะ มียำสาหร่ายค่ะ แล้วก็มีปูอัดด้วยนะคะ สำหรับปลาแซลมอนนะคะ เขาก็แร่กันสดๆตรงนี้เลยค่ะ ติดกันนะคะ ก็จะเป็นซูชิค่ะ โดยเขาก็จะเป็นซูชิหน้าต่างๆนะคะ รวมไปถึงโรลด้วยค่ะ นี่แล้วก็อันนี้น่ารับประทานมากเป็นเทมปุระรวมค่ะ ก็จะเป็นกุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นผักทอดเทมปุระค่ะ สำหรับในส่วนของบาร์เครื่องดื่มนะคะ เขาก็จะมีเป็นน้ำหวานนะคะ รสชาติต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นน้ำอัดลมตามมาตรฐานเลยค่ะ สำหรับน้ำเปล่านะคะ เขาจะคิดอยู่ที่ราคาขวดละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็จะมีในส่วนที่เป็นบาร์ของกาแฟค่ะ ก็จะเป็นกาแฟตู้ที่สามารถกดได้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีส่วนของชาร้อนด้วยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เดินมาครบทุก station แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกันค่ะ
สำหรับเมนูตัวแรกนะคะ ที่จอมจะทานนะคะ ก็จะเป็นตัวสเต็กปลาแซลมอนค่ะ ดูจากตอนนี้นะคะ คือปลาแซลมอนมีชิ้นใหญ่แล้วก็อวบมากเลยนะคะ แล้วก็ผิวด้านนอกนี่มีความ burn มาเลยนะคะ ในจานนะคะเขาจะเสิร์ฟกับตัวที่เป็นเอ่อตัว มันบดด้วยค่ะ นี้เนาะในจานนี้ค่ะ สเต็กปลาแซลมอนถือว่าแบบดีเลยนะคะ คือตัวปลามีความเนื้อแน่นอวบมาก แล้วก็ผิวที่เป็นตัว หนังปลาค่ะ มีความกรอบมาก แล้วก็ทานคู่กับมันบดเนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มความแบบนัวๆความละมุนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น สเต็กลิ้นวัวค่ะ ตัวลิ้นวัว ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ หั่นมาแบบพอดีพอดีคำค่ะ แล้วก็เขาจะวาง on top อยู่บนตัวที่เป็นมันอบนะคะซอสที่จอมเลือกมาวันนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เป็นซอสไวน์แดงค่ะ ตัวเนื้อเบื้องต้นเนี่ยตอนหั่นด้วยมีดนี่หั่นได้ง่ายนะคะจะจอมลองชิมเฉยๆก่อน ลิ้นวัวทำได้ดีเลยค่ะ มีความแบบกรุบกรุบหนุบหนุบมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจอมจะลองชิมกับตัวที่เป็นซอสไวน์แดงเนาะ อืม กินคู่กับซอสไวน์แดงเนี่ยมันจะเพิ่มรสชาติของความแบบเค็มๆมีรสชาติขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งสัมผัสหนึ่งอะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นสเต็กเนื้อวากิวค่ะ เหมือนเดิมจอมเลือก สเต็กเนื้อเอ่อโดยราดมาด้วยซอสไวน์แดงนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อสเต็กอะค่ะ ก็จะมีเอ่อขนาดพอดีพอดีค่ะ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ตัวเนื้อสเต็กมีไขมันแทรกเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจอมชอบแบบมีไขมันแทรก นะคะ ตัวขอบๆอะค่ะ เนื้อวากิวนะคะ คือไม่ได้ละลายนะคะ แต่ก็สามารถเคี้ยวได้ง่ายนะคะ แล้วก็เขา burn มาได้กำลังดี เนื้อยังมีความนุ่มนะคะ แต่ texture เนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาเคี้ยวนิดนึงนะคะ ซึ่งเมื่อกี้จำทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ อันนี้จำจะทานกับซอสไวน์แดง แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ซอสไวน์แดงมันก็จะเพิ่มรสชาติของความมีความเผ็ดนิดๆนะคะ มีความหอมซอสขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เป็น ผัดไทยกุ้งแม่น้ำย่างนะคะ เขาจะใส่ลักษณะเป็นเป็นจานมาเหมือนเป็นลูกกระทะอย่างนี้นะคะ ตัวไซส์กุ้งเอ่อมีขนาดค่อนข้างตัวเล็กนะคะ แต่เราสามารถรับได้ไม่อั้นนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ชิป ตัวนี้นี่เราไปหยิบที่ station นะคะ พริกกระถั่ว เราสามารถตักมาเองได้เลยเนาะ ชิมตัวเส้นก่อน อืม รสชาติผัดไทยเป็นรสชาติผัดไทยแบบที่ควรจะเป็น ก็มีความเป็นผัดไทย สูตรแบบดั้งเดิมเลยอะค่ะ มีความเข้มข้น มีความหวานนิดๆ มีความเค็มหน่อยๆนะคะ ตัวกุ้งมาเขาเผามาได้กำลังดีนะคะ คือตัวเนื้อเนี่ยยังมีความนุ่มนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ตัวใหญ่อะไร กุ้งมีความสดนะคะ สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ เขาก็จะมีทั้งซูชินะคะ แล้วก็ซาซิมิค่ะ รวมไปถึงนะคะ ก็จะมีเทมปุระซึ่งเป็นแบบของทอดด้วยนะคะ ก่อนอื่นตัวแรกเราต้องขอชิมตัวแซลมอนก่อนค่ะ แซลมอนนี่เขาก็แร่กันตรงนั้นเลยนะคะ ชิ้นของแซลมอนก็หั่นมาสไลด์มาได้พอดีคำ เนื้อแซลมอนก็เป็นแซลมอนที่ได้มาตรฐานนะคะ มีรสชาติหวานนิดๆค่ะ แล้วก็เนื้อไม่เละเลย เนื้อมีความสดค่ะ ตัวนี้เป็นซูชินะคะ ซูชิจอมเลือกมาเป็นตัวที่เป็นซูชิหน้ากุ้งค่ะ ข้าวมีเทียบกับกุ้งก็ข้าวก็มีขนาดใหญ่เหมือนกัน กุ้งมาตัวบางๆอะค่ะ ข้าวเม็ดใหญ่ ข้าวไม่มีรสชาตินะคะ แล้วก็มีความเหนียว กุ้งมีความบางตัวเล็กไปนิดนึง โดยรวมอาหารญี่ปุ่นนะคะ ตัวที่เป็นซาซิมิที่เป็นแซลมอนนะคะ เอ่อ จะได้มาตรฐานเลย รสชาติดี แซลมอนมีความสดนะคะ มีไขมันแทรกที่กำลังรับประทานนุ่มเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นส่วนของซูชินะคะ ในส่วนตัวของจอม จอมจะมองว่าข้าวเนี่ยจะมีความแฉะไปนิดนึง แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่เทียบกับตัว เอ่อ ท็อปปิ้งด้านบน อันนี้เป็นเทมปุระค่ะ ไซส์กุ้งก็จะมาขนาดแบบตัวแบบขนาดย่อมๆอะค่ะ อืม ตัวเทมปุระกุ้งเนี่ยทอดมาได้กรอบมากนะคะ กุ้งขนาดไม่ใหญ่แต่ว่าก็ เอ่อ กัดเข้าไปมีความกรอบแล้วยังได้สัมผัสความหวานของกุ้งค่ะ ตัวนี้ก็แนะนำนะคะ นี่เดี๋ยวจำจะทานตัวชาบูน้ำตกนะคะ เนื้อวากิวที่เขาให้มาเนี่ยก็ ตอนที่ทำเนี่ยก็คือเขาเอาตัวน้ำร้อนนะคะ ราดเข้าไปเนาะ จะไม่ได้เอาตัวเนื้อไปลวก ชิ้นมาแบบขนาดพอดีพอดีอะค่ะ มีไขมันแทรกนะคะ ชิมน้ำก่อน อืม รสชาติมีความเข้มข้นมากนะคะ มีทั้งรสหวาน รสเค็มนิดๆนะคะ มีความเปรี้ยวปลายๆนะคะ มีความกลมกล่อมเลยค่ะ แล้วก็เขาใส่มาครบเครื่องเลยนะ ทั้งกากหมูก็มีนะคะ กากหมู อืม เข้มข้น เนื้อนุ่มค่ะ ทานร้อนๆแล้วชื่นใจมาก นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ จอมจะชิมส่วนที่เป็นซีฟู้ดย่างค่ะ มีกุ้งแม่น้ำเผาปลาหมึกหอยนะคะ มีมาครบเลยค่ะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ เราก็จะกลัวมือเปื้อนใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เขามีอุปกรณ์นะคะ เป็นถุงมืออยู่ที่เคาน์เตอร์ให้ด้วยค่ะ เราก็จะ สามารถแกะเปลือกกุ้งได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มือไม่เปื้อนด้วยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ เขามีน้ำจิ้มสองแบบค่ะ แล้วแต่เราชอบเลย ดูมีความแซ่บทั้งสองอันเลย นี่อันแรกจำขอจิ้มน้ำจิ้มเขียวก่อน มีความแบบ หอมกุ้งเผาอะค่ะ คือตัวกุ้งเขาเล็กนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาก็มีความอ้วนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวหอยเนี่ย หอยมีขนาดใหญ่เลยนะคะ อืม อืม
นี่แล้วตอนนี้จอมก็รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จอมก็จะมาเดินเล่นค่ะ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ชมวิวที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ โดยที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เขาจะมีจัดเป็นมุมคล้ายๆพิพิธภัณฑ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จอมก็จะขึ้นไปจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่ชั้น แปดสิบสี่ ค่ะ
นี่เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ จอมก็ยืนอยู่ที่ชั้น แปดสิบสี่ แล้วนะคะ วิวด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวแบบมุมมองรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งแบบมาในยามค่ำคืนนี้คือแบบสวยมาก แล้ววันนี้อากาศดีมากเลย สังเกตบนชั้นนี้นะคะ เราจะไม่ต้องเดินเลยค่ะ ตัวพื้นเนี่ยเขาจะหมุนเองแบบนี้เลย ค่ะเหมือนเดิมนะคะ มาถึงในช่วงสุดท้ายค่ะ ถ้าให้จอมสรุปโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับห้องอาหาร Grilled Steak Seafood Buffet นะคะ ก็เขาเป็นห้องอาหารนะคะ ที่อยู่ที่ชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ ของตึกใบหยกสกายนะคะ ซึ่งห้องอาหารนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นห้องอาหารที่สามารถรองรับลูกค้าได้มากที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าเป็นห้องอาหารที่มีราคาถูกที่สุดเลย จุดเด่นของที่ห้องอาหารนี้นะคะ จำว่าเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของบรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมของที่ห้องอาหารนี้นะคะ เขาจะจัดเป็นห้องอาหารที่อารมณ์เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ ก็จะได้เห็นเป็นแบบมุมมองของสตรีทฟู้ดนะคะ ถนนข้าวสาร ถนนจตุจักรนะคะ แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะมีแบบตกแต่งด้วยป้อมพระสุเมรุนะคะ เอ่อ รถตุ๊กๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรา feel เราก็จะได้ feel อารมณ์นักท่องเที่ยวที่มาชิมอาหารที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งอาหารของที่ห้องอาหารนี้นะคะ เป็นอาหารที่เป็นนานาชาตินะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขาก็สมชื่อห้องเลยค่ะ จำว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือส่วนที่เป็น station ที่เป็น grilled steak นะคะ เขาก็เอ่อใช้ของที่มีคุณภาพดีเลย จำชอบมากก็คือตัวแซลมอน grill นะเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดของห้องอาหารที่เนี่ยเขาก็มีหลากหลายเลย แล้วก็ปิ้งย่างมาได้แบบรับประทานอร่อยเลย น้ำจิ้มก็
มีรสแซ่บเด็ดเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นนะคะ อาหาร western นะคะ แล้วก็อาหารไทยด้วยค่ะ จะมีเพียงอาหารจีนเท่านั้นนะคะ ที่ห้องอาหารนี้ไม่มีสำหรับในเรื่องของราคานะคะ ที่ห้องอาหารนี้นะคะ ถือเป็นห้องอาหารที่มีราคาต่ำที่สุดนะคะ ในบรรดาห้องอาหารทั้งหมดของตึกใบหยกเลยค่ะ ซึ่งราคาของห้องอาหารที่นี่ก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งในมุมมองของจอมนะคะ ด้วยราคาเท่านี้นะคะ การมาตรฐานของอาหารแล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ก็จะอยู่ในระดับที่ปานกลางค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการให้บริการนะคะของเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องยอมรับเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่ที่ตึกใบหยกนะคะเขามี service mind ที่ดีมากนะคะ ตั้งแต่มาสอบถามล่วงหน้าแล้วว่า confirm ไหมว่าวันนี้เราจะมารับประทานอาหารนะคะ แล้วก็เมื่อเรามาถึงที่ตึกนะคะ ถึงตึกนี้จะมีความซับซ้อนยังไงก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่จะบอกแนะนำตั้งแต่จุดที่เราเข้าที่จอดรถเลยค่ะว่าเราจะไปจอดรถที่ไหน รวมมาถึงมาถึงตึกแล้วเนี่ยเราจะไปทานอาหารห้องไหนต้องต่อลิฟต์อย่างไรเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำทุกจุดจริงๆ รับรองว่าเพื่อนๆไม่มีหลงแน่นอนเลยค่ะในห้องอาหารเองเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีคอยมาบริการนะคะ สอบถามว่าเราได้รับอาหารครบถ้วนไหมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการเก็บจานอาหารที่เรารับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเคลียร์โต๊ะให้เรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ มีเขียนมาสอบถามจอมค่ะว่าห้องอาหารห้องนี้เนี่ยจำนวนคนเยอะหรือเปล่ามีความหนาแน่นหรือเปล่านะคะ วันนี้จอมก็มาดูแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าห้องอาหารนี้นะคะ ก็มีความแน่นจริงๆค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นห้องอาหารที่มีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ อย่างห้องอื่นๆเนี่ยจะประมาณ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งนะคะ ห้องอาหารเนี่ยสามารถรองรับได้เกือบถึง สองร้อย ที่นั่งเลยเนี่ยก็จะมีจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการห้องอาหารเนี้ยค่อนข้างหนาแน่นมากกว่าห้องอื่นนะคะ แล้วก็ด้วยราคาด้วยที่ราคาของห้องอาหารนี้ก็จะราคาเอ่อไม่ถึงพันนะคะ ก็เลยจะทำให้บวกกันไปเป็นลูกค้ามาที่ห้องอาหารเนี่ยค่อนข้างแบบหนาแน่นเลยนะคะ แต่ว่าด้วยการจัดสรรของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีการกระจายโต๊ะต่างๆ ไปตามมุมต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งทัวร์เนี่ยถ้ามีทัวร์ลงจำนวนมากเนี่ยเขาก็จะจัดสรรให้ไปอยู่อีกชั้นหนึ่งก็โดยรวมจำก็ถือว่าเออเราก็มารับประทานอาหารที่ห้องอาหารห้องนี้ได้อย่างเออสบายๆค่ะ สามารถเดินตักอาหารได้ได้อย่าง traffic ไม่ได้หนาแน่นจนเกินไปการเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้สะดวกเลยค่ะ ที่จอดรถของที่นี่ก็มีรองรับได้มากมายนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะสำรองที่จอดรถมาล่วงหน้านะคะ ก็สามารถโทรมาจองที่จอดรถนะคะ ล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง วันนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่อาคารเนี่ยเขาก็จะมีการจัดสรรแล้วก็มีการแปะตัวเลขทะเบียนรถเราไว้เฉพาะเลยเรามาถึงปุ๊บก็สามารถมาจอดในที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้โทรมานะคะ ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ที่จอดรถของที่นี่มีเยอะรองรับได้จำนวนมากเลยค่ะแล้วก็จริงๆห้องอาหารที่ตึกใบหยกสกายนะคะ ยังมีอีกหลายห้องอาหารเลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถไปดูคลิปที่จอมรีวิวไว้ได้เลยค่ะ สามารถไปกดดูคลิปที่จอมจะแนบไว้ให้ได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปที่จอมนำมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จอมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ